สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 26 เดือน 9 ปี 68 นะครับ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม 4 นอยนะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเชฟหนุ่มนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ID ไลน์เชฟหนุ่มนะครับ ไลน์นะครับ 087 นะครับผม 966 5605 นะครับ เมื่อวานในกลุ่มไลน์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ เมื่อวานนี้ในกลุ่มไลน์เชฟหนุ่มให้ชุดงบน้อยไปที่ 23 22 33 แล้วก็ 37 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลกันนะครับ สำหรับกาชาดนะครับ ออก 038 กับ 24 นี่ครับ มาตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ 38 แล้วก็ 24 นะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ สำหรับรอบพิเศษออก 533 กับ 37 นี่ครับผมมาจริงๆครับ ชุดเน้น ชุดงบน้อย 37 แล้วก็ 33 นะครับ ในกลุ่มไลน์เชฟหนุ่มให้ 23 22 33 แล้วก็ 37 มา 2 ชุดเลยชุดงบน้อย ส่วนรอบ VIP ไอ้รอบปกติออก 263 กับ 75 ก็มา 75 นะครับ แล้วก็ 6336 นะครับ ตัวกลับนะครับ อันนี้ให้ 26 เอ้ย 723 มันออก 263 ผิดตัวเดียวเข้า 2 กับ 3 เข้า 2 กับ 3 ผิดแค่ตรงเลข 6 กับเลข 7 เนาะ อันนี้ก็ผิดแค่เลข 1 อันนี้เข้า 2 กับ 3 ผิดตรงเลข 1 เสียดาย ชุดตรงนี้เกือบเข้าตลอดเลย ส่วนรอบ VIP ออก 861 กับ 29 ก็มา 2992 ตัวกลับนะครับ วันนี้ก็มาทุกนอยเลยนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆ FC ที่ตามเชฟหนุ่มครับ ไม่ทำให้ผิดหวังสำหรับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น 2 มา 3 มา 7 มา 9 มาวิ่งรูด 3 มานะครับ มาครบนะครับ ตัวเด่นวันนี้ได้เฮกันไปครับ เดี๋ยวตามต่อของวันที่ 26 เลยนะครับผม ส่วนลาวพัฒนาก็จะช่วงบ่ายๆหน่อยนะครับ วันนี้วันที่ 26 เดือน 9 นะครับ 68 ฮานอยวันนี้นะครับ รวม 4 นอยนะครับผม เด่นนะครับ ตัวเด่นวันนี้ เด่นที่ 3 4 5 แล้วก็ 9 นะครับ วิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูดที่ 5 นะครับวันนี้ จับชุดนะครับ 3 4 3 5 3 6 3 7 นะครับ 4 5 4 6 4 7 แล้วก็ 4 8 นะครับ 5 6 5 7 5 8 แล้วก็ 59 นะครับ ส่วน 9 ก็จะเป็น 91 92 93 แล้วก็ 94 นะครับ วันนี้สูตรโอเคอยู่นะครับผม เมื่อวานนี้เชฟหนุ่มบอกว่าสูตรมีเบิ้ลไหมมาอันนี้สูตรมีเบิ้ลก็มาเนาะ33 มาจริง ชุดเบิ้ลก็จะเป็น 33 นะครับ 44 55 แล้วก็ 99 นะครับ ชุด 3 ตัว 9 4 5 นะครับ 5 3 4 4 6 5 แล้วก็ 3 9 4 นี่นะครับชุด3ตัวใครไม่ชอบชุดนี้ก็เอา4ตัวนี้มาจับชุดเอาเองก็ได้นะครับผม เอาตามความชอบของเราเลยใครชอบยังไงตามอย่างนั้น ใครชอบเบิ้ลตามเบิ้ลใครชอบหามตามหามก็แล้วแต่ครับ หรือใครจะชอบพี่น้องเลขเรียงวันนี้มีสิทธิ์มา วันนี้วิ่งลูดที่5นะครับเด่น5กับ9นะครับวันนี้ เด่น5กับ9เน้น5นะครับ สำหรับชุดงบน้อยนะครับผมก็จะเป็น3 4 4 5นะครับ5 9นะครับ9 4ชุดงบน้อยนะครับวันนี้ ชุด3ตัวก็จะเป็น9 4 5นะครับ กับ5 3 4ประมาณนี้นะครับผิดก็ผิดแต้มเดียวลองดูครับใครไม่ชอบลองไปดัดแปลงเอานิดนึงนะครับ จะให้เชฟหนุ่มจับให้หลายๆคู่ก็เยอะเกินไปเนาะเอาตามนี้แหละ ชุดเบิ้ลก็จะเป็น55กับ99นะครับวันนี้99ไม่มานานแล้วนะครับ ลองดู ใครชอบก็ลองตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe FC ท่านใดอยากเข้ากลุ่มไลน์ก็แอดไลน์ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ก็ID ไลน์เชฟหนุ่มก็087นะครับ966 5605ฟรีนะครับเข้ากลุ่มไลน์แอดไลน์มาแล้วก็อย่าลืมบอกว่าขอเข้ากลุ่มไลน์นะครับบางทีส่งแต่สติกเกอร์มาเชฟหนุ่มก็ไม่รู้ว่า <laughs> ทักทายเรื่องอะไรเนาะโอเคครับวันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านได้เฮกันทุกท่านเดี๋ยวตอนเย็นเรามาตามลาวพัฒนาต่อนะครับ สวัสดีนะครับ